ของการตีทวนของพระเอกศรรามและนางเอกน้องปอย ไม่มีนัดไม่มีแนะตีกันสดๆ
จะไม่รู้ได้ไง ว่าเรานั้นเป็นใคร เมื่อมาถึง ไม่ยอมทำความเคารพนบนอบ เอาล่ะ เจ้าคงยังเด็กนะ เราจะไม่ถือสาก็แล้วกัน เจ้านามใด
เปลวขยี
เป็นราชธิดาเมืองใด
ตองอู
ทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่เป็น
ฟ้อนรำเป็นไหม
ไม่เป็น
เย็บปักถักร้อยละเป็นไหม
ไม่เป็น
จริงเมื่อกี้ยังเย็ดเองเลย
คนละคนกัน
งานบ้านงานเรือนละเป็นไหม
ไม่เป็น
แล้วมึงทำอะไรเป็น
ม้าหนึ่งตัวทวนหนึ่งเล่มยืนรอข้าศึกอยู่กลางสนามรบ
เก่งนี่ ไอ้เมตตา
เจ้าค่ะ
จิกกะลาหูอีเปลวขยีแล้วนำมันไป
ช้าก่อนพี่ยะค่ะ
เอาแล้วโดนแน่นอน มาแล้วด้วย เจอดีแน่ แกต้องโดนดีแน่แน่
เมตตา
โอ้
พระเจ้าค่ะ
ไปนำทวนมา เราชัยสุริยะ ต้องการประลองกับเปลวขยี ได้
ชัยสุริยะ จะได้ไหมคะลูกสะใภ้
เขามาประลองทวนกันแล้วไม่ได้เลือกคู่แล้วนะองค์หญิง
เราขอ ตอบรักวลี แม่เปลวขยี แม่หล่อน
แล้วดูฉัน เชิงไว้ก่อนจึงใช้ ขั้นตอนก่อควร
เราจะ บรรเลงเพลงทวน ตามคำชวน สำทับ
แม่เปลวขยี กำชับแล้วจึงตอบรับคำชวน
เราก็เหมือนสิ่ง ยิ่งพยอง ขยับย่อง เยื้องยาย
เปลวขยีเปรียบเหมือนเสือร้ายรักษาลวดลายงามลวน
แล้วตีทวนลองเชิงรบ เข้าตีตลบ แทงตลอด
เอาแล้ว
อย่างกันนะ
แม่เปลวขยี หนีรอดจึงใช้ทวนสอด แทงสวนฉัน เจ้าทวน สวนแทง
ชัยสุริยะเลยแกล้ง ปล่อยทวน
ชมการ ตีทวน รำทวน ของพระเอกศรรามและนางเอกตาสละอิ นางเอกคนนี้ ชื่อน้องปอย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าลูกเราคิดอะไรอยู่ฮะ
และนี่คือเสียงขององค์ชัยสุริยะ นางเอกชื่ออะไรนะ
เปลว
เปลว
เปลวขยี
ขยี
เขินจังเลย ฉันเขินมาก แต่ฉันต้องทำเป็นเข้ม เธอช่างสวยบาดตาบาดใจของฉันเปลวขยี นี่เป็นเสียงขององค์ชัยสุริยะ
อ๋อเขาคิด
นี่เราจะรู้ได้ไงว่าเปลวขยีคิดอะไรอยู่
ชัยสุริยะ อย่าทำแอคอาร์ตมันมากเลย ถึงฉันจะเป็นหญิงอะ แต่ฉันก็ไม่ใช่ผู้ชาย
คิดแบบนี้จริงๆเลย
อะไรได้ยินได้ไงความคิดของเขา เพื่อคนประเทศญี่ปุ่นมาดู โอเวอร์ เมชิกริรุ นานิ ชมการตีทวนของพระเอกศรรามและนางเอกน้องปอย ไม่มีนัดไม่มีแนะตีกันสดๆ
หยุด ไอ้เมตตา มึงจิกกะลาหัวไอ้เปลวขยีแล้วนำมันไป
ช้าก่อน กระหม่อมฉันเลือกเปลวขยีเรียกว่า
เฮ้ย